มาเรามานับเลข เรามานั่งนับเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ รู้จักตัวเลขกันนะคะ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้าห้าห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten หรือ zero ศูนย์เก่งมาก เด็กๆนับได้ใช่ไหม ค่ะ ส่วนใบงานนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตัวเลขค่ะ ที่เราเรียนรู้ไปเมื่อกี้นะคะ ตัวเลขหนึ่งถึงสิบค่ะ หรือหนึ่งถึงศูนย์เสร็จแล้วส่งมาให้ครูน้อยครูบุ๋มดูด้วยนะคะ แล้วครูน้อยครู